ทุกคนนะคะมีความฝันแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถไปถึงฝันของตัวเองได้ มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อาจจะรู้สึกว่ามีบางที่ที่อยากจะไปให้ถึง มีอะไรที่อยากจะแตะให้มันได้สักทีแต่ว่ามันไปไม่ถึงสักทีอะค่ะ
ก็สำหรับตัว นุชเองนะคะเป็นนักกีฬาต้องบอกเลยว่าเรามีความฝันแต่ว่าณตอนเด็กก็คือเป็นความฝันที่แบบว่าฝันแค่วันต่อวันหรือว่าแค่ปีหน้าหรือว่าอะไรเราไม่ได้ตั้งความฝันที่มันจะใหญ่มาก แล้วด้วยด้วยทุกโอกาสที่มีเข้ามาเราบอกเลยว่าเราคว้าทุกโอกาสจริงๆบางคนไม่กล้านะไม่กล้าที่จะคว้าโอกาสมันทำให้ฝันนั้นมันเลยไม่เป็นจริงสักทีเดี๋ยวเราอยากบอกทุกคนว่าแบบอุ้ยถ้าคุณมีความฝันนะคุณตั้งความฝันให้คุณใหญ่ๆมากๆแล้วคุณก็เดินทางไปเลยว่าความฝันคุณอยู่ที่ตรงไหนคุณเดินทางไปให้ถึงแล้วอย่าหยุดหยุดจนกว่าจนถึงว่าเฮ้ยเป้าหมายที่เราตั้งนะมันเป็นความฝันที่เราตั้งอ่ะอาจจะสำเร็จก็ได้หรืออาจจะไม่สำเร็จก็ได้แต่ว่าทุกระยะทางที่คุณเดินไปอ่ะคุณจะได้ประสบการณ์และการเรียนรู้กลับมาแน่นอนเราก็อยากให้ทุกคนนะคะเราอย่าท้อฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะคะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ